แค่พีตาสิครูต้อ,กอกงกินอบรมในสังซ้อนเรา,า,าเป็นตนวี้งายท้าวไม่ะทอนความเจริญสิเราไม่สะเแบห้ามมิไดสินจาเป็นสร้างความรู้ทั้งโลกเขา thanh niên của nam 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 thì phải giác sáng của nam Acertar é tá assim. o Keep it up. Stop.